ผู้เชี่ยวชาญ มาผู้เชี่ยวชาญหน่อย
ตีไข่นะ
ตีไข่
เอาถ่ายที่เตอร์ด้วยกันนะ
ทำหน้าเค้กนะคะ
หน้าอะไรนี้ทำหน้าอะไร
ทำหน้าเค้กค่ะ
อ๋อทำหน้าเค้กและอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้
อันนี้เป็นเค้กอบเชยนะคะ
แล้วอันนี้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 รอนึ่งอย่างเดียวใช่ไหมรออบ
รออบค่ะ
อันนี้อันนี้อะไรอันนี้อะไร
อันนี้เหมือนกันจะรออบแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ ทำหน้าไว้นะคะ
สาวๆเขาพอเขาทำเสร็จแล้วเขาไปออกกำลังกาย
เออเอายิ้มหน่อย
ขอบคุณนะคะ
เอาดูเปิดตู้อบเปิดตู้อบตัวนี้จะถ่ายหน่อยที่
ขอบคุณนะคะไว้
อบเหรอ อิ๋วเองอิ๋วเอง
ขอบคุณนะคะไว้ทีวี
กำลังกำลังอบอาหารหน้ามาด้วย
โอ้โหน่ากินจังเลยสวยมากเลยสวยจริง
ใกล้ๆค่ะ
ๆอืมสวยมากสวยมาก
ไปดูไปดูสาวๆเขาทำเสร็จแล้ว
ประธาน บอกว่าบอกว่าขอบคุณนะคะที่มาถ่ายรูปไว้ทีวี